Do that one dance, baby. That that one dance.
น้ำชีท่านกโม่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์มากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สะพาน คนจอดชม แล้วก็มีการขนแรงงานต่างด้าว มีการขนแรงงานต่างด้าวมานะคะตอนนี้ โอ้ยข่อยขึ้นรถก็ไม่ถ่ายสิว่าท่านมู
แรงงานต่างดาวเลย
แรงงานต่างด้าวแรงงานต่างด้าว อันนี้เป็นคนขับรถของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไปเลยไปเลย มีทุ่งนานะคะ อันนี้เป็นนาปัง แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย ข้าวโพดนะคะ ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าพ่อเก็บแล้วเนาะเพิ่นก็สิมาหักเอาข้าวโพด จะมายามเพิ่นเนาะค่ะ บักพริกก็มี อันนี้ต้นบักพริก มื้อนี้พัฒนาชุมชนก็ลงพื้นที่ค่ะ ลงพื้นที่แถวโซนหนองปะปึงนะคะ ตำบลศรีสำราญ อำเภอคอนสวรรค์ ข้ามเขตไปก็จะเป็นลำซีนะคะ ลำซีก็จะเป็นขอนแก่นนะคะ นี่เป็นน้องๆ
เขาบอกว่าเรียกเอาหมูที่แกน่ะเก็บ
ต้นพริกนะคะ ปลูกแซม
แม่อุตส่าห์
กำลังจะเป็นหน่วยนะคะเนี่ยกำลังจะเป็นหน่วยนี่
แม่ก็บอกนะว่าปลูกไว้แต่
นี่ สวยงาม เราเริ่มบุกเข้าไปในพื้นที่ของเขา ไม่รู้ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่านะคะ <laughs> นี่ น้ำเยอะเลยนะคะ คนเก็บก็สนุกสนาน บ๊ายบายหน่อยยกมือบ๊ายบาย อัดวิดีโอ ไม่มีถุงนะคะ แต่เราอยากได้ <laughs> เราอยากได้เราก็จะว้ายถุงมาแล้วถุงมาแล้วคุณขอบคุณคุณพ่อนะคะเอาถุงมาให้นะคะ
ใส่ขายเพื่อนรวดอะไร
เพิ่นว่าเอามาขายให้โลดว่าซั่นว่า
เก็บเอาจังไรสิ
โอเคค่ะ มาอีกหนึ่งจุด อันนี้มามีมามีขนุนนะคะ อันนี้เป็นสวนของแม่อ้อย ข้างทางก็จะมีพริกนะคะ บักม่วงน้อย มันน้อยอยู่ตอนนี้มันยังไม่ใหญ่ กำลังถ่ายอยู่ค่ะ ตอนนี้มี
จ้า
<laughs> โอ้
จ้า
ย
ฮ้อนจ้าฮ้อนจ้า
ฮ้อนจ้า
มีผลไม้สุกแก้ร้อนด้วย
ชิมหน่อยไหมคะ ต้นมะฮุ่งนะคะอันนั้นต้นมะฮุ่งแล้วก็ต้นพริกนะคะ
ก็ละตั้งพูดละ
ห้ามเด็ดกินกินคาต้นเลยนะคะ กินคาต้น อันนี้เป็นสวนของของแม่อ้อยใช่ไหมคะ
ต้นไม่อ้อย
สวนแม่อ้อย
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าทำทาส้นผมเนี่ยเนาะค่ะจักหน่อยก็สิทางไหนนี่อีหลีด้วย
พัฒนาการอำเภอนะคะ <laughs> หัวหน้าบอกไม่ได้ทำท่านะคะอีหลีนะคะแปลว่าจองไว้แล้ว
จังน้อยก็เหี่ยวจริงๆด้วยนะเนี่ยร้อน
พี่ตาโดน
ครับ
มาจากทางไหนจะขึ้นเลยมาหอน
เนี่ย
อืม
ไปน้ำส่วนพวกเจ้ามากไปน้ำหา
หา
ส่วน
พี่กะ
ชีด้วยนะน้องเกียร์
จะจะมากับฮอนกับแดดแท้
ทางนู้นเป็นผักชีนะ
บนเบิดวัน
น้องเตยไม่สู้แล้วนะคะตอนนี้
อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ไว้ทำพันธุ์เนี่ยกำลังเป็นเมล็ด
อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เอาไว้ทำแนวนะคะ
มาแล้ว
นี่ค่ะอันอันนี้เจ้าของพื้นที่แม่นพ่อค่ะ
จ้าแมน
แนะนำตัว
สวัสดี
ค่
ด้วยค่
จ้า
ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแม่น้ำอ้อยจ้า
แม่น้ำอ้อยนะคะ
จ้า
พื้นที่อันนี้จักไรคะเนี่ย
พื้นที่อยู่นี่หาอะไรจ้ะ
ห้าไร่นะคะ
พอพอเดซ่าล่ะเราเป็นผู้เฮ็ด อันนี้ก็ออกมา
มาแต่ย่ำขายก็เก็บเอาเงิน
ค่ะ
จ้า
<laughs> โอ้ยใหญ่คอยหัวอะไรกล้องคอยสั้น
มามา บ่แม่นดอกค่ะกับมาซอยแล้วหลายอย่างอยู่มาเสียหยาซอยอยู่เก็บไป
ว่า
เอา
ไปตามสั่ง
โอ้ลูกใหญ่มากเลยค่ะหัวหน้า
เก็บเอาค่ะมีแนว นั่นบ่
ให้ให้อันนี้ไม่ได้ขาย
หุ้งกับตำสมได้อยู่เด้
<laughs> ให้ค่ะอันนี้ให้ เอาไปตำบักหุ่งได้
ขอถุงด้วยนะคะน้องค่ะ
<laughs>
ขอถุงด้วยจ้า
โอเคค่ะ พื้นที่นี้เราก็
ฮะ
พอแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ติดตามกันได้ค่ะ
้